นมพ่อ
คุณพ่อทำอะไร
นมพ่อ
คุณพ่อป้อนนม
นม
นมใครคะ
ตัก
นมน้องเหรอคะ คุณพ่อป้อนนมใคร
พ่อ
ป้อนนม
แม่
น้อง
ลง พ่อ กุ้
พ่อกุ้ง
ง แม่
ป้อนนม น้อง เออมานั่ง
ไม่ยังแม่
จ้านั่งแม่นั่งแม่อ่ะ อ่ะคุณพ่อ คุณพ่อทำอะไรคะเนี่ย
พ่อ
ป้อนนมใคร ป้อนนม น้อง นาเดีย
แม่
คุณพ่อ
พ่อ
พ่อกุ้ง นี่มีเหมียวด้วย
เหมียว
เหมียวเหมียว
หนึ่ง สอง
เออ
สาม
เออ
สี่
เออ
ห้า
เออ
หก
อืม
เจ็ด
เออ
แปดเก้า 10
เก่งมาก อุ้ยคุณพ่อ คุณพ่อพาน้องนาเดียทำอะไร เดินเล่น อิ่มแล้วก็รับลมเดินชมเมฆไม้ มีเหมียวด้วยเหมียวด้วย เหมียวพาน้องนาเดียดู เหมียวใช่ไหมคะเหมียว เหมียวแมวมาร้อง
เหมียว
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 เออเหมียวจริงด้วย
อุ้ยนม
นม
นม
นมแล้วก็อะไร
นม
นมแล้วก็มี นี่อะไร นี่อะไรเมียว
มี
เมียวเมียวนี่เดินเล่น เออ ดูสิอุ้ยนั่นนี่ก็มีเหมียวตบมือแปะแปะดิตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะแม่จ๋าร้องเพลงขึ้นเคงเต่งโป๊ะเต่งโป๊ะมีเหมียวเหมียวเหมียว
แม่แม่
จ๋า
แม่
ตบมือ แปะแปะตบมือแปะ
แม่
จ๋าแม่ตบว้ายว้าวโอ้นี่คือผมนี่คือหน้าผาก นี่คือปากนี่คือหูดัง <laughs> นี่คือผมนี่คือหน้าผาก นี่คือปากนี่คือหูดัง <laughs> อ่ะใครสวยถ้าสวยทำไมถ้าสวยทำไมคะสวยทำไงคะถ้าสวยทำไงคะยิ้มยิ้มทำไม ไม่เหมือนกันตรงไหนเอาปากกามาวง เพราะว่าเรายิ้มสวยยิ้ม ยิ้ม ยิ้มเหมือนกันเลย
ยิ้ม
ยิ้ม สวยมาก